ตำรวจนายหนึ่งตามสืบหาคดีคนหายแล้วก็ปลอมตัวเป็นบาทหลวงในอารามที่ใช้เป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมการขับไล่ปีศาจเข้าสิง เขาได้พบกับความจริงที่น่ากลัวของบาทหลวงที่นี่และยังได้พบความจริงของตัวเองที่เกิดขึ้นในอดีตที่น่าสยดสยองอีกด้วย เรื่องราวของขุมนรกจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังสปอยและรีวิวนี้ได้เลยครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด โบสถ์แห่งหนึ่งในเมืองชิลีเซียตอนล่าง บาทหลวงปีเอรุสกอร์วิ่งหน้าตาตื่นหอบทารกเข้าไปในโบสถ์แล้วก็วางทารกที่มีแผลเป็นบางอย่างที่หน้าอกด้านซ้ายลงตรงแท่นบูชา เขากล่าวสรรเสริญพระเจ้าและขอพรเพื่อทำลายล้างเมล็ดพันธุ์อันชั่วร้าย แต่ก่อนที่เขาจะลงมือทำอะไรลงไป ตำรวจหน่วยหนึ่งก็บุกเข้ามาวิสามัญบาทหลวงปีโอเลสกอร์และช่วยทารกเอาไว้ได้ จากนั้นอีก สามสิบ ปีต่อมา ทารกคนนั้นก็ได้เป็นบาทหลวงชื่อมาเร็ก เขาเดินทางไปที่โบสถ์แห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อในด้านการประกอบพิธีกรรมการขับไล่ผีไล่ปีศาจ และใช้เป็นสถานที่ในการพักฟื้นดูแลอาการของคนที่ถูกผีหรือปีศาจเข้าสิง ก็นับเป็นแห่งเดียวในโปแลนด์ที่รับประกอบพิธีกรรมนี้ โดยได้รับเงินทุนสนับสนุนจากสำนักวาติกัน มีบาทหลวงไพเออร์เอนเดสเป็นผู้ดูแล ซึ่งตัวเขาเองนั้นมาเรียนรู้และทำหน้าที่เป็นบาทหลวงที่จะประกอบพิธีกรรมในการขับไล่ปีศาจสืบต่อไป ภายในโบสถ์นั้นมีเนื้อที่กว้าง โอ่โถง มีบาทหลวงหลายคนเข้ามาอาศัยอยู่มาก มีห้องอยู่มาก และหลายห้องนั้นถูกเปลี่ยนไปใช้ในการพักฟื้นของผู้ป่วยที่ถูกปีศาจเข้าสิง บาทหลวงมาเร็กถูกค้นกระเป๋าอย่างละเอียด และได้นอนพักในห้องแห่งหนึ่งที่เป็นที่ส่วนตัว เมื่อมาถึงห้องนอน เขาก็เปิดกระเป๋าเดินทางของตัวเองออก กดช่องลับในกระเป๋าเดินทาง ก็มีเทปบันทึกเสียง หนังสือพิมพ์เกี่ยวกับการหายตัวไปของหญิงสาวจำนวนมากในโปแลนด์ และก็มีอาวุธปืนซ่อนเอาไว้อยู่ด้วย ที่โต๊ะอาหาร บาทหลวงมาเร็กพยายามกินอาหารร่วมกับบาทหลวงคนอื่น แต่ก็กินแทบไม่ได้ เพราะเป็นเนื้อสดทุกมื้อ ช่วงแรกๆแม้จะพยายามฝืนแล้วก็ตาม ก็ต้องไปอาเจียนในห้องน้ำทุกครั้ง ทุกครั้งที่กินเขารู้สึกประสาทหลอน ส่วนกิจวัตรประจำวันในโบสถ์แห่งนี้ นอกจากจะกินข้าวร่วมกันแล้ว จะต้องมีการสารภาพบาป การสวดมนต์สรรเสริญพระเจ้าร่วมกัน และถ้าหากวันไหนมีบุคคลที่ถูกปีศาจเข้าสิงมา ก็จะมีการประกอบพิธีการขับไล่ โดยมีบาทหลวงไพเออร์อันเดรส เป็นผู้นำในการประกอบพิธี อย่างเช่นในค่ำคืนวันหนึ่ง หญิงสาวคนหนึ่งนอนหมดสติหมดเรี่ยวแรงอยู่บนเตียง มือและเท้าของเขานั้นถูกล็อกเอาไว้กับเตียง มีบาทหลวงจำนวนมากยืนรายล้อม และมีบาทหลวงอีกท่านหนึ่งที่คอยบันทึกเทปวิดีโอเอาไว้ด้วย เมื่อบาทหลวงไพเออร์อันเดสเดินเข้ามาก็เริ่มประกอบพิธีเริ่มจากการท่องบ่นถ้อยความในพระคัมภีร์ มีการซัดน้ำมนต์ลงบนตัวผู้ป่วย และเมื่อผู้ป่วยแสดงอาการบางอย่างที่เหมือนกับถูกปีศาจควบคุมร่างกาย ก็จะมีการพยายามต่อสู้ บาทหลวงไพเออร์ก็จะใช้ไม้กางเขนในการประกอบพิธีกรรมพร้อมกับบทสวดสรรเสริญพระเจ้า กับอัครทูตสวรรค์มิคาเอล ผู้ที่ทำการขับไล่ซาตานให้ออกไปจากสวรรค์คืนนั้นเองบาทหลวงมาเร็กก็ได้เริ่มเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาในระหว่างการประกอบพิธีกรรมการขับไล่ผีปีศาจนั้น ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนที่สั่นไหวอย่างรุนแรง ลมที่พัดเข้ามาภายในอาคาร จนหลายสิ่งหลายอย่างนั้นปลิวไป และได้เห็นอำนาจของปีศาจที่สิงในตัวของผู้หญิงคนนี้ ซึ่งมันทำให้ไม้กางเขนในการประกอบพิธีกรรมนั้นลุกติดไฟ จากนั้นเขาก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดจากอำนาจของผีปีศาจหรืออะไรกันแน่ ระหว่างที่บาทหลวงมาเร็กพำนักอยู่ในโบสถ์แห่งนี้ เขาก็สังเกตเห็นหลายสิ่งหลายอย่างนั้นผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นบาทหลวงท่านหนึ่งที่ชื่อว่าปีโอเตอร์ ที่มีอาการหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา ทุกครั้งเวลากินอาหาร เขาก็จะไม่ยอมกิน จนทำให้บาทหลวงที่คอยดูแลนั้นมาจัดการเขาอาหารที่ทุกคนกินก็คือเนื้อสดที่ไม่รู้ว่ามันคือเนื้ออะไร บางครั้งอาหารในจานที่เขากินนั้นก็มีกระจุกเส้นผมติดมาด้วยและที่สังเกตก็คือมีการฝังศพผู้คนอยู่บ่อยครั้ง และศพล่าสุดที่เห็นก็คือศพของหญิงสาวที่ได้รับการประกอบพิธีขับไล่ผีและปีศาจที่เขาเห็นนั่นเอง ส่วนผู้ที่รักษาอาการถูกปีศาจเข้าสิง แต่ละคนก็ล้วนแต่อยู่ในอาการโคม่า ไม่มีใครหายดีหรืออาการดีขึ้นมาได้เลยแต่กิจวัตรประจำวันของเขาที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือการเดินสำรวจไปทั่วโบสถ์เพื่อหาบางสิ่งบางอย่าง และแล้วสิ่งที่เขาตามหามานั้นก็ถูกซ่อนอยู่หลังบานประตูบานสวยในห้องทำงานของบาทหลวงไพเออร์อันเดส เขาเข้าไปในห้องแล้วก็ผ่านประตูกลก็พบว่ามีเทปวิดีโออยู่อย่างมากมาย เขาเปิดดูก็ได้เห็นว่าทุกเทปบันทึกนั้นมีการประกอบพิธีกรรมการขับไล่ปีศาจและทุกเทปก็ได้เห็นปาฏิหาริย์ของไม้กางเขนที่ลุกไฟอยู่ทุกครั้งเมื่อเดินเข้าไปอีกก็พบห้องที่มีเตียงนอนวางอยู่ตรงกลางห้อง ซึ่งมันคือเตียงที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมการขับไล่ปีศาจทุกครั้ง ที่ใต้เตียงนั้นเขาก็ได้เห็นเข็มฉีดยาบางอย่าง และที่บริเวณพื้นข้างเตียง เขาก็พบว่ามีแผ่นไม้ที่ทำเป็นกลไกบางอย่าง เมื่อเขาขึ้นไปยืนเหยียบ มันจะสามารถทำให้เตียงนั้นสั่นได้แล้วบาทหลวงมาเล็กก็ยังพบว่าบริเวณกำแพงนั้นมีคันโยกกลไกบางอย่าง เมื่อเขาไปโยกดูก็พบว่ามันคือการเปิดปิดพัดลมขนาดใหญ่ที่เป่าลมเข้ามาในห้องแห่งนั้นเอง จากสิ่งที่เขาพบทั้งหมดนั้นก็สามารถสรุปได้ว่าการประกอบพิธีกรรมการขับไล่ผีหรือปีศาจโดยบาทหลวงไพเออร์อันเดสณสถานที่แห่งนี้ก็คือการจัดฉากขึ้นมาทั้งสิ้น ในที่สุดวันหนึ่ง ในขณะที่บาทหลวงมาเร็กกำลังค้นหาความผิดปกติอย่างอื่นเพิ่มเติม บาทหลวงปีโอเตอร์ ผู้ที่มีอาการประหลาดก็เดินเข้ามาหาเขาจากด้านหลัง แล้วก็นัดเขาไปที่ตู้สารภาพบาป บาทหลวงปีโอเตอร์บอกกับบาทหลวงมาเร็กว่าเขาเคยสังเกตสิ่งปกติเหล่านี้มาก่อนแล้ว เขาเคยแสดงอาการต่อต้านและคิดที่จะหนีอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถหนีไปได้ และถูกจับกลับมาทรมาน เขาถูกบังคับให้ทำกิจวัตรประจำวันแบบเดิมๆ โดยเฉพาะการจัดฉากในการประกอบพิธีกรรมการขับไล่ผีและปีศาจแบบซ้ำไปซ้ำมา ส่วนตัวบาทหลวงมาเร็กก็ได้ทำการสารภาพบางอย่างกับบาทหลวงปีโอเตอร์ไปว่าแท้จริงแล้วตัวเขาเองนั้นไม่ใช่บาทหลวงแต่อย่างใด แต่เป็นตำรวจหน่วยพิเศษปลอมตัวเข้ามาปฏิบัติการแทรกซึมและค้นหาหลักฐาน ซึ่งทางกรมตำรวจนั้นไม่สามารถนำตัวตำรวจเข้ามาบุกได้อย่างง่ายดายเหมือนแต่ก่อน เพราะนับตั้งแต่คดีวิสามัญฆาตกรรมบาทหลวงโปปีแอรุสกอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองเขาเพียงแต่ได้เบาะแสว่าบริเวณโดยรอบโบสถ์แห่งนี้มีหญิงสาวหายตัวไปหลายราย โดยที่ไม่รู้สาเหตุและไม่สามารถตามหาได้ ส่วนผู้หญิงที่เข้ามารับการประกอบพิธีกรรมการขับไล่ผีหรือปีศาจนั้นก็มักจะเสียชีวิตทุกรายบาทหลวงปีโอเตอร์ได้บอกกับมาเร็กว่าบาทหลวงไพเออร์อันเดสใช้สถานที่แห่งนี้ในการจัดฉากการประกอบพิธีกรรมการขับไล่ผีปีศาจโดยเป็นการจับผู้หญิงมาแล้วก็มอมยาพวกเธอแจ้งไปที่สำนักวาติกันว่าพวกเธอนั้นถูกปีศาจเข้าสิงทุกครั้งที่มีการบันทึกเทปก็จะถูกส่งกลับไปที่สำนักวาติกันและทางสำนักวาติกันนั้นจะให้เงินทุนเป็นการสนับสนุนจำนวนมากกับโบสถ์แห่งนี้ เมื่อมาเร็กรับรู้เรื่องราวทั้งหมดสิ่งที่เขาทำต่อไปก็คือการค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อที่จะมัดบาทหลวงไพเออร์อันเดรสและพรรคพวกนำไปลงโทษให้ได้แต่มันก็ไม่ได้ง่ายดายอะไรขนาดนั้นเพราะโบสถ์แห่งนี้มันก็ไม่ต่างกับป้อมปราการที่มีการควบคุมอย่างแน่นหนาเป็นดั่งลัทธิทางศาสนามหาอำนาจที่พร้อมจะจัดการกับทุกคนที่เข้ามาขวางทาง ค่ำคืนวันหนึ่งมาเร็กเดินไปยังที่ฝังศพของโบสถ์แล้วก็ได้ลงมือขุดหลุมศพของหญิงสาวที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อเขาเปิดโลงแล้วก็พบว่าในโลงนั้นไม่มีร่างกายของหญิงสาวฝังอยู่ซึ่งในจังหวะที่เขากำลังตะลึงงันอยู่นั้นชายคนหนึ่งก็เข้ามาที่ด้านหลังแล้วก็เอาถุงคลุมจัดการฟาดเขาอย่างรุนแรงที่ศีรษะเพื่อทำให้เขาสลบไป มาเล็กฟื้นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองนั้นอยู่ในห้องของเขาและก็พบว่าถูกพันธนาการมือและเท้าที่เตียงของเขาโดยมีบาทหลวงร่างยักษ์คุมเขาอยู่จากนั้นบาทหลวงไพเออร์ผู้เป็นหัวหน้าของโบสถ์แห่งนี้ก็เดินเข้ามาพร้อมกับถาดอาหารที่เต็มไปด้วยเนื้อจำนวนมากถึงสี่ชามใหญ่จากนั้นบาทหลวงไพเออร์ก็บังคับให้มาเล็กกินเนื้อทั้งสี่ชามนั้นไปให้หมดเขาบอกกับมาเล็กว่านี่คือส่วนหนึ่งของการรักษา ในค่ำคืนนั้นเองขณะที่บาทหลวงร่างยักษ์นั่งหลับมาเล็กก็สามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการได้และจัดการกับบาทหลวงร่างยักษ์คนนั้นก่อนที่จะออกจากห้องไปเขาก็หันไปมองที่ชามใส่อาหารแล้วก็คิดว่ามันคืออะไร มาเล็กเดินเข้าไปในห้องครัวพบภาชนะใส่อาหารเขาเปิดมันดูสัมผัสแรกที่รับรู้ก็คือกลิ่นเน่าเหม็นเขาล้วงมือลงไปก็พบกับฟันของมนุษย์อยู่ในภาชนะอาหารนั้นเขาเดินลึกเข้าไปอีกและก็ต้องตกใจเป็นอย่างมากเมื่อได้เห็นร่างของคนหลายคนนั้นถูกแขวนเอาไว้ทุกร่างถูกชำแหละร่างกายเพื่อนำเนื้อนั้นไปเป็นอาหารจากนั้นบาทหลวงปีโอเตอร์ก็เดินเข้ามาหาบอกทางหลบหนีให้กับเขาแต่ก่อนจะหนีบาทหลวงให้มาเล็กนั้นไปดูอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับตัวของเขาเอง ในห้องหนังสือเก่าบาทหลวงปีโอเตอร์หยิบหนังสืออายุมากกว่าแปดร้อยปีมาให้กับมาเล็กได้ดูเล่าถึงเรื่องราวของเด็กชายพร้อมกับแผลเป็นที่หน้าอกด้านซ้ายนั่นก็คือผู้ที่ถูกเลือกเมื่อโตขึ้นจะกลืนกินคนบาปทั้งเจ็ดคนจากนั้นเขาจะเป็นคนที่เปิดประตูนรกอัญเชิญปีศาจร้ายขึ้นมาอยู่บนโลกมนุษย์แล้วก็ทำลายโลกทำการจัดระเบียบโลกมนุษย์ใหม่ บาทหลวงปีโอเตอร์บอกว่าเมื่อครั้งก่อนที่เขาพยายามจะหนีเขาถูกลงโทษอย่างรุนแรงโดยการเปิดเสื้อด้านหลังมาให้มาเล็กได้ดูมันก็คือรอยถูกเฆี่ยนเต็มแผ่นหลังมาเล็กจึงไว้ใจให้บาทหลวงท่านนี้พาเขาหนี บาทหลวงปีโอเตอร์นำทางมาเล็กไปยังทางเดินใต้ดินแต่เดินไปได้แค่ครึ่งบาทหลวงสองคนในชุดคลุมสีแดงก็เดินเข้ามาทำร้ายมาเล็กจนสลบไปและนั่นมันก็คือแผนการของบาทหลวงปีโอเตอร์นั่นเอง มาเล็กฟื้นขึ้นมาเขาถูกพันธนาการอยู่กับหลักไม้รายรอบโดยบาทหลวงที่แต่งกายโดยชุดสีแดงตรงหน้าเขาก็คือบ่อน้ำที่มีอายุมากกว่าแปดร้อยปีบาทหลวงไพเออร์ได้พูดกับมาเล็กว่าการที่เขามาอยู่ในสถานที่แห่งนี้นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งหมดมันคือการเตรียมการเอาไว้หมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการติดสินบนเจ้าหน้าที่การสร้างเรื่องราวการหายตัวไปของหญิงสาวหลายคนหรือการพยายามทำทุกอย่างให้มาเล็กปฏิบัติหน้าที่ที่แห่งนี้ด้วยทั้งยังอธิบายเพิ่มเติมว่ามาเล็กก็คือผู้ที่ถูกเลือกตามคัมภีร์ที่เขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้กว่าแปดร้อยปีและการที่เขาถูกพันธนาการกับหลักไม้ที่หน้าบ่อน้ำก็เพราะว่านั่นก็คือทางขึ้นที่มาจากนรกและโบสถ์แห่งนี้นั้นก็ถูกสร้างครอบเอาไว้นับตั้งแต่แปดร้อยปีที่แล้วจากนั้นเหล่าบรรดาสาวกก็ลากตัวหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาได้เห็นในการประกอบพิธีกรรมการขับไล่ผีปีศาจก่อนหน้านี้เหล่าสาวกจับตัวเธอแล้วก็เชือดเธอนำชามใส่อาหารมาลองเลือดที่ไหลจากคอของเธอแล้วก็ส่งต่อกันให้ทุกคนได้ดื่มกินโดยอธิบายว่าก่อนหน้านี้ตอนที่มาเล็กถูกขังไว้ในห้องแล้วก็ถูกบังคับให้กินเนื้อสี่ชามนั่นก็คือเนื้อของคนบาปหกคนเพราะตามคัมภีร์ได้อธิบายว่าผู้ที่จะปลุกปีศาจนั้นจะต้องกินเนื้อคนบาปเจ็ดคนตามหลักคำสอนที่ว่าด้วยหลักบาปเจ็ดประการและต้องใช้หญิงบริสุทธิ์ในการร่วมพิธีกรรมด้วย บาทหลวงไพเออร์ต้องการจะปลุกปีศาจตนนี้ขึ้นมาเพื่อพวกเขานั้นจะได้เป็นสาวกรุ่นแรกของปีศาจตนนี้หลังจากที่โลกนี้ถูกจัดระเบียบใหม่นั่นเอง ถึงอย่างไรก็ตามหลังจากที่มีการประกอบพิธีกรรมแล้วปีศาจที่ว่ากันว่านั้นก็ไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาจึงเป็นอันต้องยกเลิกพิธีกรรมไปทิ้งความสงสัยให้กับบาทหลวงไพเออร์และสาวกทุกคนบาทหลวงรู้สึกว่าจะต้องมีอะไรนั้นที่มันผิดพลาดไปอย่างแน่นอนบาทหลวงปีโอเตอร์ได้ใช้มีดสั้นแทงเข้าที่ท้องของมาเล็กและสั่งให้สาวกนั้นโยนร่างของมาเล็กลงไปในบ่อน้ำจากนั้นก็สั่งให้ทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อน และในคืนนั้นเองบาทหลวงไพเออร์ที่อยู่ในห้องทำงานก็กินเหล้าเมามายและเสียใจต่อสิ่งที่เกิดความผิดพลาดขึ้นในการประกอบพิธีกรรมเชิญปีศาจบาทหลวงปีโอเตอร์ได้เข้ามาพบจึงพาบาทหลวงไพเออร์ไปนอนบาทหลวงไพเออร์กล่าวขอบคุณบาทหลวงปีโอเตอร์และชื่นชมว่าเขาคือรองของผู้นำที่ทำงานได้ดีมากจากนั้นเขาก็เผลอหลับไปด้วยความเมาบาทหลวงปีโอเตอร์ได้ทีก็นำหมอนนั้นมาปิดหน้าของบาทหลวงไพเออร์จนเสียชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อสาวกคนหนึ่งมาเห็นก็เศร้าโศกเสียใจและผู้ที่เป็นอาวุโสที่สุดก็ได้เชิญให้บาทหลวงปีโอเตอร์ขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดคนต่อไป ในขณะที่มีการรวมกลุ่มของสาวกสวดมนต์บูชาพระเจ้าและสารภาพบาปโดยมีบาทหลวงปีโอเตอร์เป็นประธานในการประกอบพิธีและดำรงตำแหน่งผู้นำอย่างเป็นทางการภายในห้องใต้ดินภายในก้นของบ่อน้ำมาเล็กก็ฟื้นขึ้นมาแต่มีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในร่างกายของเขาจากนั้นใบหน้าและร่างกายของเขานั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นปีศาจที่มาจากนรกรูปร่างหน้าตาเหมือนแพะหรือแกะสีดำมีเขาม้วนยืนเหมือนมนุษย์แล้วเจ้าปีศาจนั้นก็ออกจากบ่อน้ำขึ้นมาที่โบสถ์ในขณะที่บาทหลวงปีโอเตอร์กำลังจะกล่าวถ้อยคำในพระคัมภีร์เขาก็หยุดนิ่งไม่สามารถขยับเขยื้อนตัวได้จากนั้นร่างของเขาก็ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นผิวหนังและเนื้อเยื่อของเขานั้นก็ค่อยๆกลายเป็นแมลงวันจนร่างกายสลายหายไป เมื่อปีศาจเดินมาถึงที่แท่นบูชาสาวกทุกคนก็หันและกำลังจะวิ่งหนีแต่ทุกคนนั้นก็หยุดนิ่งขยับเขยื้อนไม่ได้แม้แต่ที่ไม้กางเขนที่จำหลักเป็นพระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขนใบหน้าของพระเยซูนั้นก็หันมามองตรงที่ปีศาจนั้นและสาวกทุกคนนั้นร่างกายของทุกคนก็ค่อยๆยกตัวลอยขึ้นและพวกเขาก็ค่อยๆกลับหัวอยู่ในลักษณะของไม้กางเขนกำลังกลับหัวและติดนิ่ง บัดนี้เจ้าปีศาจร้ายจากนรกยืนหันหน้ากลับมามองสาวกโดยมีพระเยซูถูกตรึงอยู่บนไม้กางเขนซึ่งมันตรงกับคำพูดของบาทหลวงไพเออร์ว่าซาตานจะอยู่เคียงข้างกับพระเจ้าเสมอ จากนั้นดอกไม้ที่อยู่บริเวณแท่นบูชาก็ค่อยๆบานออกต้นไม้ที่ยืนตายต้นเหี่ยวแห้งที่อยู่โดยรอบนั้นก็เริ่มผลิดอกออกใบเกิดรอยร้าวตั้งแต่พื้นขึ้นไปจนถึงหลังคาโบสถ์และบนท้องฟ้านั้นก็เกิดหลุมดำขนาดใหญ่มีบางสิ่งบางอย่างค่อยๆไหลออกมาจากหลุมดำนั้นแล้วก็ค่อยๆกลืนกินโบสถ์แห่งนี้ไปบัดนี้ก็เป็นการเริ่มต้นการจัดระเบียบใหม่ของโลกและสวรรค์ดังที่ในพระคัมภีร์อายุแปดร้อยปีได้กล่าวเอาไว้นั่นเอง หลังจากนี้ไปก็จะเป็นการวิเคราะห์เนื้อหาของภาพยนตร์และความรู้สึกหลังดูนะครับ ขุมนรกก็เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญระทึกขวัญสืบสวนสอบสวนสัญชาติโปแลนด์ที่ให้บรรยากาศของหนังแนวลัทธิคลั่งและการประกอบพิธีกรรมการขับไล่ผีและปีศาจนะครับหรือในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Exorcism ก็บอกตามตรงว่านะฮะตอนแรกที่ดูนั้นก็คิดว่าหนังไม่น่าจะมีอะไรเลยนะครับเราก็คงได้ดูแค่การสืบสวนสอบสวนของนายตำรวจคนหนึ่งที่เข้ามาดูว่าจะสามารถจับผิดการประกอบพิธีกรรมของบาทหลวงในโบสถ์นี้ที่ว่ากันว่าสามารถขับไล่ผีหรือปีศาจได้แล้วก็คิดว่าหนังนั้นจะพูดถึงการเปิดโปงกลโกงทั้งหมดของพิธีกรรมในการไล่ผีเท่านั้นนะครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับมันคือหนังแนวลัทธิคลั่งที่เล่นกับเรื่องราวความเชื่อในการบูชาปีศาจหรือซาตานและหนังนั้นก็หักมุมในแบบที่เราเชื่อว่าน่าจะไม่มีอะไรแต่กลับมีอะไรจริงๆโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับและการที่มีปีศาจหรือซาตานนั้นปรากฏตัวออกมาในตอนท้ายๆเรื่องจริงๆครับซึ่งหากเราลองมาพิจารณาหนังแนวนี้แล้วนะฮะก็มีอยู่บ้างที่หนังพูดถึงการจับกุมบุคคลหรือบุคคลที่เป็นตัวเอกนั้นมาประกอบพิธีกรรมอัญเชิญปีศาจครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะฮะปีศาจก็ไม่ได้ออกมามันทำให้เห็นว่าความเชื่อของบุคคลเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ผิดครับแต่ก็ยังมีหนังน้อยเรื่องมากๆนะฮะที่จะเห็นว่ามีการประกอบพิธีกรรมอัญเชิญปีศาจหรือซาตานแล้วจะปรากฏตัวออกมาจริงๆนะครับ ซึ่งในขุมนรกปีศาจและซาตานนะฮะออกมาในตอนท้ายเรื่องจริงๆซะด้วยมันก็คือการหักมุมในหักมุมนั่นแหละนะครับ เนื่องจากเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีหรือซาตานนะฮะจึงหนีไม่พ้นเกี่ยวกับการนำเสนอของหนังในรูปสัญลักษณ์ของปีศาจและซาตานหรือในศาสนาคริสต์นะครับดังนั้นในสปอยและรีวิวนี้จึงขออนุญาตพูดถึงสัญลักษณ์บางประการที่ปรากฏในภาพยนตร์นะครับ สิ่งแรกที่เราได้เห็นในภาพยนตร์ก็คือไม้กางเขนกลับหัวที่คนรุ่นใหม่นั้นอธิบายว่ามันคือสัญลักษณ์ของซาตานอย่างแท้จริงการกลับหัวของไม้กางเขนก็คือการต่อต้านอำนาจของพระเจ้าและพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงนะครับ หนังนำเสนอให้เห็นว่าในห้องทำงานของหัวหน้าบาทหลวงในโบสถ์ที่ก่อนเขาจะเสียชีวิตนั้นไม้กางเขนนั้นก็ค่อยๆกลับหัวลงมาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะฮะและเช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อมีการพบศพบาทหลวงเท่านั้นแล้วไม้กางเขนนั้นก็กลับหมุนไปตั้งในรูปแบบเดิมครับในจุดนี้ก็อาจจะเป็นการอธิบายได้ว่าปีศาจหรือซาตานนั้นได้ดลใจให้บาทหลวงผู้ช่วยกระทำการฆาตกรรมก็อาจเป็นได้นะครับและยิ่งในช่วงท้ายของเรื่องนะฮะที่เหล่าสาวกนั้นยกร่างลอยขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ค่อยๆกลับหัวอยู่ในรูปภาพของไม้กางเขนกลับหัวนะฮะมันก็คือเป็นการแสดงความเคารพต่อปีศาจและซาตานที่ขึ้นมายืนอยู่ตรงหน้าแท่นบูชาในโบสถ์นั่นเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับแท้จริงแล้วสัญลักษณ์ของไม้กางเขนกลับหัวนั้นไม่ใช่เป็นการต่อต้านอำนาจของพระเยซูหรืออำนาจของพระคริสต์แต่อย่างใดนะฮะมันก็คือแนวคิดหรือความเชื่อที่มาปรากฏในยุคหลังนี้เองครับที่แท้จริงแล้วไม้กางเขนกลับหัวมันก็คือสัญลักษณ์ของสันตะปาปาองค์แรกของศาสนาจักรนะครับก็คือเซนต์ปีเตอร์ที่ถูกจักรวรรดิโรมันนั้นประหารชีวิตโดยการตรึงไม้กางเขนแต่เขาไม่อยากนำตัวเองนั้นไปเทียบเสมอกับพระอาจารย์ซึ่งก็คือพระเยซูนะฮะจึงขอทางโรมันให้ประหารเขาด้วยการตรึงไม้กางเขนและอยู่ในรูปของการกลับหัวหลังจากนั้นไม้กางเขนกลับหัวก็เป็นสัญลักษณ์ของสันตะปาปาของศาสนาคริสต์โรมันคาทอลิกมาตั้งแต่บัดนั้นนะครับซึ่งเราจะเห็นได้จากบัลลังก์ขององค์สันตะปาปาบางองค์นะฮะก็มีรูปไม้กางเขนกลับหัวอยู่ที่พนักพิงด้วยนะครับ นอกจากนี้การออกแบบตัวของปีศาจและซาตานเพื่อให้สอดคล้องกับเรื่องราวที่เรานั้นเคยได้ยินได้ฟังหรือรู้จักกันมานะฮะก็คือปีศาจนั้นจะปรากฏรูปร่างที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์แต่มีเขาและขาที่เหมือนกับแพะหรือแกะมีร่างกายสีดำซึ่งได้ปรากฏรูปลักษณ์ของปีศาจหรือซาตานนี้ให้เห็นในงานจิตรกรรมหลายยุคหลายสมัยเลยนะครับและในหนังอีกหลายเรื่องด้วยเช่นกันนะฮะซึ่งแม้แต่ในหนังขุมนรกก็นำเสนอรูปลักษณ์ของปีศาจหรือซาตานในร่างนี้อย่างชัดเจนที่สุดเลยครับ นอกจากนี้ในหนังเขาก็ยังได้พูดถึงบาปเจ็ดประการเอาไว้ด้วยนะครับคือบุคคลที่จะสามารถปลุกปีศาจหรือซาตานขึ้นมาได้นั้นจะต้องกลืนกินคนเจ็ดคนที่มีบาปแตกต่างกันเจ็ดบาปจึงจะสามารถปลุกปีศาจขึ้นมาได้แต่อย่างไรก็ตามนะฮะเรื่องราวของบาปเจ็ดประการนั้นหนังเขาก็ไม่ได้พูดเอาไว้อะไรมากมายนะครับและเรื่องบาปเจ็ดประการนั้นก็ได้พูดไปแล้วในภาพยนตร์หลายเรื่องเช่นเซเว่น เจ็ดข้อต้องฆ่าภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า กำกับโดยเดวิดฟินเชอร์เรื่องราวของตำรวจสองนายที่ตามหาตัวฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าเหยื่อโดยอาศัยหลักของบาปเจ็ดประการครับและภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องก็คือ Resurrection เป็นภาพยนตร์สยองขวัญเขย่าวขวัญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่กำกับโดยรัสเซลมันคาฮีที่เล่าเรื่องราวของการสืบสวนคดีฆาตกรรมที่ฆาตกรนั้นฆ่าคนที่มีบาปตามหลักบาปเจ็ดประการนะฮะแล้วก็นำชิ้นส่วนนั้นมาต่อกันเลียนแบบเป็นพระเยซูที่ถูกตรึงไม้กางเขนครับซึ่งหนังทั้งสองเรื่องนะฮะก็ได้เล่าเรื่องราวของบาปเจ็ดประการไปอย่างละเอียดยิบแล้วนะครับ ดังนั้นในขุมนรกเขาจึงไม่จำเป็นจะต้องมาอธิบายเรื่องราวของบาปเจ็ดประการหรือรายละเอียดแต่อย่างใดครับก็เพราะเชื่อว่าคนดูหลายๆคนนั้นอาจจะเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็เป็นได้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่ปรากฏขึ้นในหนังและไม่อาจละข้ามไปได้ก็คือรอยแผลเป็นบนแผ่นหลังของบาทหลวงปีโอเตอร์ซึ่งบาทหลวงนะฮะได้อธิบายต่อมาเล็กว่ามันก็คือรอยแผลจากการถูกลงโทษนะฮะที่แท้จริงแล้วมันก็คือการลงโทษตัวเองตามศาสนาคริสต์นั่นเองนะครับโดยนักบวชนะฮะที่เชื่อว่ามีความเคร่งครัดเป็นอย่างมากจะลงโทษตัวเองด้วยการใช้แส้เฆี่ยนไปที่หลังของตัวเองนะฮะและถ้าหากใครก็ตามที่มีความเคร่งครัดอย่างมากแล้วก็ตามนะครับเขาก็จะใช้แส้เที่มีลักษณะเป็นหางเก้าแฉกยื่นออกไปนะครับและแต่ละหางนั้นก็จะมีตะขอติดอยู่ที่ส่วนปลายและเมื่อถูกเฆี่ยนไปแล้วนะฮะเนื้อของผู้ที่ถูกเฆี่ยนนั่นน่ะมันจะถูกฉีกด้วยตะขออันนั้นนะครับแส้นี้นะฮะมันก็ปรากฏอยู่กับเสาที่ใช้ลงโทษนักโทษและนิยมใช้ในจักรวรรดิโรมันสมัยคริสตกาลซึ่งตัวของพระเยซูเองนะครับก็เคยถูกลงโทษด้วยแส้ชนิดนี้มาแล้วนะฮะดังนั้นผู้ที่มีความศรัทธาเป็นอย่างมากเมื่อเกิดอารมณ์กำหนัดหรือทำอะไรผิดพลาดไปก็จะลงโทษตัวเองด้วยการใช้แส้ชนิดนี้เฆี่ยนตัวเองครับดังนั้นแผ่นหลังของบาทหลวงปีโอเตอร์ที่เป็นรอยแส้ก็น่าจะเกิดจากการที่เขาลงโทษตัวเองเพราะเขานั้นเป็นผู้ที่มีความศรัทธามากกว่าผู้อื่นนั่นเองนะครับ ไอเรื่องของความสยองขวัญความระทึกขวัญก็ถือว่าพอใช้ได้ฮะไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นตกใจนักเน้นบรรยากาศแบบมืดๆเงียบๆเท่านั้นแล้วก็ได้เสริมเรื่องราวทางจิตวิทยาเข้าไปด้วยครับทำให้ตัวละครเอกนั้นได้เห็นภาพแปลกๆนะฮะหรือภาพหลอนบางอย่างซึ่งมันก็ใส่เข้าไปแบบพอดีแต่น่าเสียดายจังนะครับที่มันอธิบายที่มาที่ไปของความหลอนนั้นได้อย่างไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น production ที่ค่อนข้างดีงามทำให้เราได้เห็นบรรยากาศของยุค แปดสิบ ได้นะครับส่วนฝีมือด้านการแสดงก็ถือว่าเข้าขั้นดีฮะนักแสดงทุกคนก็สามารถเล่นได้อย่างสมบทบาทและข้อดีอย่างหนึ่งของการที่เราดูหนังต่างประเทศก็คือเรานั้นไม่รู้จักดาราสักคนเลยนะครับเราจึงเชื่อว่าตัวละครแต่ละตัวนั้นมันคือการสวมบทบาทอย่างแท้จริงไม่มีการติดภาพลักษณ์ใดๆของดาราเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่ารำคาญใจและเป็นข้อที่น่าเสียดายที่สุดสำหรับหนังเรื่องนี้ก็คือความมืดครับซึ่งทั้งเรื่องนั้นใช้ความมืดในการเล่าเรื่องมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะฮะก็มีแต่ความมืดมืดจนแทบมองไม่เห็นฮะมืดจนต้องรู้สึกว่าต้องเพ่งนะฮะรู้สึกว่ามันรำคาญมากๆไม่เข้าใจว่าจะให้มันมืดอะไรได้ขนาดนั้นและถ้าลองเอาไปเปรียบกับความมืดของหนังเรื่องเดอะนันเขาก็ใช้บรรยากาศความมืดๆแวดล้อมตลอดทั้งเรื่องเหมือนกันนะฮะแต่โดยรวมแล้วนะครับก็ยังดูง่ายกว่าสะอาดตากว่าขุมนรกเยอะเลยนะฮะ และก็มีหลายฉากมากที่ต้องเพ่งดูส่วนตัวแล้วผมมองว่ายุคนี้สมัยนี้ถ้าจะเล่นในเรื่องของความน่ากลัวก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ความมืดมาเป็นตัวนำแล้วก็ได้นะครับหนังหลายเรื่องเขาก็ใช้ความสว่างและก็ทำได้ออกมาอย่างดีด้วยครับ นอกจากนี้ในช่วงต้นเรื่องของหนังนะฮะค่อนข้างที่จะเล่าเรื่องช้ามากเงียบเกินไปบทสนทนานั้นก็น้อยเกินไปฮะในขณะที่ดูแล้วนั่งหลับไปหลายรอบเลยนะครับตื่นมาก็ย้อนกลับไปใหม่และดูใหม่ว่าเขาเล่าเรื่องอะไรไปบ้างดูไปดูมาก็ยังหลับอีกนะฮะซึ่งกว่าการดูหนังเรื่องนี้แล้วให้สนุกได้ก็ปาไปตอนที่เขาเฉลยช่วงกลางเรื่องแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าส่วนตัวมองแล้วว่าถ้าใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจซาตานสัญลักษณ์วิทยาในศาสนาคริสต์หรือชอบดูหนังที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับลัทธิคลั่งทางศาสนาขุมนรกก็พอจะทำให้ดูได้แบบเพลินๆแต่หากใครไม่ชอบทางนี้เลยไม่ชอบดูหนังที่มันนิ่งๆด้วยแล้วก็ขอแนะนำว่าให้ผ่านเรื่องนี้ไปเลยก็ได้นะครับ และในฐานะที่ผมนั้นคลั่งเรื่องราวเกี่ยวกับเทววิทยา ศาสนวิทยา ปีศาจซาตาน และสัญลักษณ์วิทยาเป็นทุนอยู่แล้วนะฮะ ก็จึงขอให้คะแนนความชอบขุมนรกเอาไว้ที่ หกเต็มสิบครับ หากคุณชอบการสปอยและการรีวิวของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง และก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังแบบนี้ครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ